อ่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจ
เรื่องอะไรโย
ก็จะเป็นเรื่องของขยะซอยไมตรีเวช
โอ้โหปัญหาเรื้อรัง
ครับ เหลือหลัง
ท่านรอง
intro หน่อย intro หน่อย
ไปดูไปตรวจหลายรอบแล้ว
ครับ
โดยท่านนายกก็ได้ข่าวว่าท่านนายกก็มอบหมายให้ ดูพื้นที่ตรงนี้
ครับ
แบบเฝ้าระวังกันเลย
ครับ
มันเป็นยังไงครับรองดีขึ้นบ้างไหมครับ
ผม ผมผมผมรวบเรื่องนี้อย่างนี้ครับก็คือมันจะเป็นส่วนของขยะเนาะในส่วนของขยะทีนี้งานขยะเนี่ยงานความสะอาดเนี่ยทางเทศบาลเราเนี่ยก็ทำเป็นสัญญาจ้างเหมาให้คนมาเก็บขยะ
ครับ
นะครับให้ให้เอกชนมาเก็บขยะทีนี้มันก็จะมีภาวะของการล่าช้าหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยซึ่งซึ่งประชาชนทุกคนก็สามารถร้องไปทางเทศบาลได้นะครับ ในส่วนของซอยไมตรีเวชเนี่ยถ้าถ้าคนไม่เข้าใจผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าเขาจะเป็นเป็นบ้านนะเป็นบ้านหลังหนึ่งที่เขาสะสมขยะอันนี้เป็นอีกมิติหนึ่งที่ผมมอบหมายทางผอกองสาธารณสุขไปนะครับว่าเราต้องทำสื่อประชาสัมพันธ์ทำโบชัวเนี่ยเพื่อให้ผู้ประกอบอาชีพนี้สะสมขยะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่อาจจะมีอายุหน่อยหรือตกงานหรืออะไรพวกนี้เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ทำง่ายก็คือไปเก็บขยะมาไปคัดแยกแล้วก็ไปขายเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือท่านต้องขออนุญาตก่อน เพราะมันเป็นเป็นเป็นอาชีพหรือเป็นการประกอบกิจการโดยพื้นที่ของท่านเนี่ยท่านจะได้ทราบข้อกฎหมายว่าท่านทำอะไรได้แค่ไหนซึ่งจริงๆถ้าถามผมมันก็เป็น make sense อยู่แล้วเนะการที่เราเอากองขยะไปกองไว้ตามถนนหรือหน้าบ้านคนอื่นมันก็คือผิดอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยท่านต้องมีบริเวณของท่านที่เป็นส่วนตัวแล้วต้องอยู่แต่ในนั้นทีนี้เจ้าซอยไมตรีเวชเนี่ยเขาสะสมไปเยอะมากจนจนมันบัง
ครับ จนมองไม่เห็นราคาบ้านเขาแล้ว
ซอยอ่ะ แล้วบ้านข้างๆต้องประกาศขายเลยทีเดียวเขาก็เดือดร้อนนะครับอันนี้เข้าใจท่านนายกก็ลงเองเลย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มันก็บังลำรางเวลาที่หน้าฝนเราต้องไปลอกลำรางอะไรก็ติดเจ้าขยะพวกนี้ซึ่งในในเบื้องต้นเนี่ยที่ลงไปเนี่ยเราก็ทำการเคลียร์จนเปิดได้แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเขาก็ยังสะสมอยู่เรื่อยๆตอนนี้นะครับก็ได้มอบหมายเพราะว่าเขาไม่ได้ขออนุญาตเพราะนั้นเขาต้องหยุด อ่าอันนี้เราก็จะมีโทษปรับซึ่งเทศบาลเนี่ยก็มีระเบียบมีอำนาจในระดับหนึ่งเท่านั้นเองที่ที่จะสามารถเขาปรับปรับปรับเขาก็จ่ายค่าปรับ พอเขาไม่เลิกเราก็ไปปรับอีกก็ปรับเรื่อยๆผมลงไปเองเนี่ย ผมว่าเป็นไงลุงเสียเสียค่าปรับไหวเนี่ยเขาก็ใส่หัวใส่หัวแบบไม่ไหวไม่ไหวแต่ว่าเขาก็เขาก็ไม่หยุดเติม
เขาบอกไม่ไหว
เขา
ของ
แต่ใครแต่แต่แต่สินค้าเขาก็มีมาเรื่อย
เขาเติมตลอด เขาเติมตลอด
มันหยุดไม่ได้อะมันเป็นอะไรที่หลงไหล
คือเราก็มีอำนาจประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ เราก็ทำเต็มที่เต็มเหนี่ยวนะตามตามอำนาจที่เรามีซึ่งก็อยากวิงวอนให้ให้ผู้ที่ประกอบกิจการสะสมขยะเนี่ยหรือเก็บขยะขายเนี่ยต้องต้องมาเรียนรู้ตรงนี้เลยว่าหนึ่งท่านต้องขออนุญาตสองท่านต้องไม่รบกวนคนอื่นตั้งแต่เรื่องกลิ่นเรื่องการวางของล้ำเลยนอกบ้านท่านและ นอกพื้นที่หรือว่าการขนย้ายอะไรต่างๆซึ่งผม นำเรียนอย่างนี้ว่าซอยไมตรีเวชผมเราจะไม่หยุด
ครับ
เราก็จะติดตามจนกว่ามันจะโล่งให้ได้ซึ่งมันก็คืบหน้านะไม่ใช่ไม่คืบเพียงแต่ว่ามันยังไม่บลายหายไปนะวันนี้ทีเดียวเพราะว่าเพราะว่าการจัดการอะไรก็ตามเนี่ย กับประชาชนเนี่ยมันก็ต้องละมุนละม่อม
เซนซิทีฟ
เออมันเซนซิทีฟเพราะว่าเออ
ดื้อไหมอันนี้ถือว่าเรียกว่าดื้อไหมครับท่านรอง
ถึงแม้เขาผิดนะ ถึงแม้เขาผิดเนี่ย
ถือว่าดื้อไหมครับอย่างนี้
คือต้องบอกงี้ว่า จริงๆแล้วประชาชนน่ะนะเขาเขา ไม่สามารถอยู่ดีเขาก็จะเปลี่ยนไปได้
อืม
นะมันมันผมยกเคส การมาทำงานตรงนี้มันทำให้รู้ว่า เอ่อมันยากจริงๆผมจะบอกว่ามีคนบุกรุกที่สาธารณะในมุมมองเราก็ก็ไล่ไปสิ แต่รัฐรัฐเนี่ยนะครับรัฐเวลาจะทำอย่างเงี้ยเขาก็ต้องไปตั้งบ้านเอื้ออาทรขึ้นมา
ต้องมีที่ให้อยู่
แล้วก็ไปบอกให้คนพวกนี้
ไป
ช่วยย้ายมาอยู่ตรงนี้เนี่ยผ่อนเดือนละ สองพัน เองเป็นเจ้าของบ้านด้วยแล้วเขาพูดง่ายๆนอกระบบเอาเข้าระบบยังไม่มาเลย
แต่การ การตั้งบ้านเอื้ออาทรหรือเหมือนกับเป็นแหล่งชุมชนขึ้นใหม่เนี่ยมันก็ที่เท่าที่ผมทราบมาตาปูรายการเราทราบมาเนี่ยคือก็ไม่ใช่หน้าที่อำนาจโดยตรงของท้องถิ่น
ครับ เราเราประสานผมผมจะบอกว่า
ใช่ไหมครับ
ท่านนายกเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยอ่ะคุณผิดงั้นฟันเลย แล้วเขาจะไปไหนล่ะ
อืม
ก็ต้องหาที่เขาไปเหมือนกันครับอยู่ดีเขาทำประกอบอาชีพนี้เนาะอยู่ดีว่าเอ้ยอยู่ไม่ได้อยู่ผิดอยู่ต้องเลิกเลยเนี่ยเราก็อยากสั่งแบบนั้นแต่ว่าเราก็อับปรับ อ่ะให้เวลาสามสิบวันแก้ไขไปตรวจไปทุกวัน
ครับ
หลังๆไปตรวจทุกอาทิตย์อับปรับทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเราเราก็พยายามทำแล้วก็ก็โดยเข้าอกเข้าใจแต่ว่า โดยอำนาจที่เรามี เราทำได้แค่นี้เราจะไปจับกุมหรือไปยึดของกลางหรือไปปิดบ้านเขาเนี่ยมันมันยังไม่ได้ขนาดนั้นใช่ครับมันไม่ง่าย
ไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้น ก็เอาเป็นว่าทางเทศบาลไม่ได้นิ่งนอนใจสำหรับปัญหาตรงนี้
ครับ
แล้วก็ยังมีการดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่องครับ
ครับ
แล้วอีกเรื่องนะครับก็คือไหนๆก็พูดเรื่องขยะแล้วเนี่ยกิน
<laughs> กลิ่นมันเข้าไหม
นี่แค่เล่าให้ฟังนะว่ามันสูงจะท่วมบ้านเนี่ยนึกภาพออกเลยนะครับ
กลิ่นมันมาหรือไง
ว่ามันเยอะมันเยอะมากขนาดไหน
เยอะ โยไปมาแล้วเคยแอบไปดู
ที่ไหนฮะไมตรีเวช ครับ
ไม่เห็นตัวบ้านเลย เข้าใจว่าบ้านข้างๆคือบ้านเขาแต่ไม่ใช่ติดติดติดที่ติดป้ายขายเนี่ยคือเขาไม่ไหวแล้ว
อ่า
เหรอ
บ้านนั้นเขาไปแล้ว
เอา